สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะสู่คลิปนะคะดวงความรักนะคะครึ่งเดือนแรกค่ะพฤศจิกายนของชาวธาตุไฟนะคะธาตุไฟได้แก่ลัคนาราศีอะไรบ้างนะคะมีเมษมีสิงห์มีธนูค่ะซึ่งไม่ว่าคุณจะเป็นเมษสิงห์ธนูนะคะในโหราศาสตร์ไทยหรือโหราศาสตร์ตะวันตกคุณสามารถดูคลิปนี้ได้นะคะสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในคลิปอะค่ะจะเชื่อมโยงจาก อี พี ที่แล้วก็ได้นะหรือว่าเป็นพลังงานใหม่ๆสถานการณ์ใหม่ๆนะคะขึ้นตรงกับผู้ที่ผ่านเข้ามารับชมคลิปนี้แล้วก็เป็นผู้ที่ไพ่อยากจะสื่อสารไปถึงเนาะขอแค่คุณมีคนให้คิดถึงอะค่ะไม่ว่าปัจจุบันสถานะของคุณและเขาจะเป็นอะไรกันคุณสามารถดูคลิปนี้ได้ขอแค่คุณและเขารู้จักกันนะโอเค ก่อนอื่นเดี๋ยวเรา ไปดู รูปแบบความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขากันก่อนนะคะธาตุไฟ ขอไพ่ให้รูปแบบความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุไฟหน่อย Tree Tree Lady Garden ความสัมพันธ์นี้ใช้กับคำว่าอยู่มานานแล้วก็ได้ คนที่เข้ามารับชมคลิปนี้ สามารถเป็นคนที่อายุแบบสี่สิบบวกๆขึ้นไปได้เลยอะ หรือเป็นคนที่มีความรู้สึกว่าเราสวยแบบนี้มานานแล้วเราหล่อแบบนี้มานานแล้วเราใช้ชีวิตในแบบที่ ตัวเองอะสมบูรณ์พร้อมมานานแล้วแต่ว่าความสัมพันธ์นี้มันยังไม่ลงเอยหรือสอง มันเป็นจุดที่บางท่านอาจจะตั้งใจอยู่กับความสัมพันธ์ที่ รอใครสักคนหนึ่งอะ รอใครสักคนหนึ่งมานานแล้วไพ่การ์เด้นอะมันจะเป็นไพ่ที่เหมือนแบบบ่งบอกว่า ให้รู้ไว้ว่าบางครั้งที่คุณคิดว่าคุณหาไม่เจอคุณยังไม่ได้เจอคนที่ใช่ บางทีคุณแค่ยังไม่ได้ออกไป คุณแค่คิดว่าสมมติต่างคุณไปซื้อมะม่วง คุณคิดว่าเขียวเสวยอ่ะ มันมีแค่ส่วนนี้แล้วส่วนนี้เขียวเสวยมันหมดคุณก็ไม่แล้วคุณก็เชื่อมั่นเลยว่าฉันคงไม่ได้แล้วนะเขียวเสวยอ่ะ จริงๆแค่คุณขับรถออกไปอ่ะมันอาจจะมีสวนที่ทะแยงทะแยงเยื้องๆกันอยู่แล้วก็มีเขียวเสวยอยู่ก็ได้ ไพ่ใบนี้บอกว่ามี อืมไอ้คนที่คุณหาคนที่คุณอยากได้ความสัมพันธ์ที่คุณอยากมีมันมีอยู่ในนั้น มันมีแน่นอน ขอไพ่ธาตุไฟ รูปแบบความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเป็นไงคะ Constancy ความมั่นคงความมั่น มั่นคงไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ มั่นคงถาวรไม่เปลี่ยนแปลง Sweetheart Misfortune สิ่งสาย เป็นหน้าไพ่คนโสด จริงๆ ในจังหวะตอนที่คุณเจออะไรในความสัมพันธ์นี้ เป็นช่วงที่คุณน่ะ พี่มองว่าคุณโสดมากกว่าคุณมีคู่นะ แล้วบางท่านอยู่ในจุดที่เรียกว่าเจอกันในตอนที่ จังหวะมันไม่ค่อยดี บางท่านเจอตอนที่เขาไม่โสด และบางท่านเจอตอนที่ เหมือนแบบจิตใจของคุณน่ะ มันยังไม่พร้อม มีคนไม่พร้อมที่จะริเริ่มเริ่มต้นความสัมพันธ์ แล้วก็อยู่ในช่วงที่คุณรู้สึกห่อเหี่ยว แอบรู้สึกงั้นทั้งๆที่จริงๆอ่ะมันมีอะไรหลายๆอย่างในชีวิตคุณที่ค่อนข้างเสถียรมากๆ โอเคมากๆในหลายๆคนที่ไขว่คว้าอยากที่จะมีภาวะตรงนั้นแต่เขาไม่มี แต่คุณมี แต่เพียงแค่ว่าเราขาดในเรื่องของความรู้สึกและความสัมพันธ์เท่านั้นเอง อืม อารมณ์ประมาณนี้ อ่ะ ไปดูกัน ชาวธาตุไฟ นะคะ ธาตุไฟคุณรู้สึกยังไงกับเขาคะ ขอไพ่ธาตุไฟหน่อย คุณรู้สึกอย่างไรกับเขา Sun Empress The Magician อืม ไพ่เก้าชีวิตขึ้น แปดไม้ โอเค หน้าไพ่ธาตุไฟถ้าคุณรู้สึกอะไรที่ไม่โอเคในเวลานี้ให้คิดบวกไว้เลยนะ มันมีโอกาสที่ชีวิตคุณจะดีมากกว่านี้ได้ จริงๆ เก้าชีวิตมันคือไพ่ฆ่าไม่ตาย คุณก็รู้อยู่แล้ว เป็นลักษณะที่แบบเราจะรู้สึกได้เลยว่าชีวิตเราอะ อยู่ในจุดที่ผ่านอะไรหลายๆอย่างมาเยอะ ในเวอร์ชั่นที่ถ้าเป็นคนอื่นอาจจะมีความรู้สึกทนไม่ได้ แต่คุณนะผ่านมาแล้ว แล้วคุณก็ผ่านมันมาได้ บางท่านประสบอุบัติเหตุ บางท่านเจอสภาวะความแบบล้มเหลว ใน part ต่างๆในชีวิต แต่คุณผ่านมันมาได้หมดเลยอะ ไหนดูซิ คุณรู้สึกไงกับเขา เอ้ย เขารู้สึกไงกับคุณสิ เขารู้สึกไงกับคุณ เออ ควีนถือถ้วย พี่ไม่เคยเปิดได้ไพ่ใบนี้เลยนะ พี่จำได้เลย พี่มารู้ว่ามีไพ่ใบนี้ตอนไหนรู้ป่ะ ตอนเหมือนแบบมานั่งค่อยๆเก็บไพ่อะ เพราะไม่เคยเปิดได้เลยได้ไพ่เซตเนี้ย สำรับเนี้ยมาเป็นปีๆแล้วอะ จะสองปีแล้วมั้งสำรับเนี้ย ควีนถือไม้ แต่ไม่เคยเห็นไพ่ใบนี้แปลกใจตัวเองกัน คิงถือถ้วย สามเหรียญ ควีนดาบ ไนท์ถือไม้ โอเค ไพ่แถวบนนะคะ เป็นความคิดความรู้สึกของคุณ แล้วก็ไพ่แถวล่างเป็นความคิดความรู้สึกของเขาต่อคุณนะ นี่เป็นการอ่านดวงความรักแบบทั่วไปค่ะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะ ไม่ตรงเลยสลับกันได้นะคะ หน้าไพ่พี่อาจจะไม่ได้ apply สำหรับทุกๆคนเนาะ เพราะว่ายังไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนั่นเองนะคะ โอเค จากในหน้าไพ่ที่ขึ้นมา หน้าไพ่ถ้ามันไม่ใช่ความรู้สึกของตัวคุณที่ในเวลานี้คุณบอกตัวเองว่าฉันเป็นคนเก่ง ฉันเป็นคนมีความสามารถ ฉันเป็นคนผ่านอะไรหลายๆอย่างในชีวิตมาได้ มันคือความรู้สึกที่คุณรู้สึกคุณเข้าไม่ถึงคนคนนี้ ไม่ว่ายังไงคุณก็เข้าไม่ถึงเขา เขาดูเป็นคนที่ ไม่น่า ไม่น่าใช่คนที่คุณจะสามารถมาเจอได้ง่ายๆในชีวิต เขาดูเป็นคนโดดเด่น ดูเป็นคนโดดเด่น ดูเป็นคนเก่ง ดูเป็นคนฉลาด ดูเป็นคนที่ได้รับการยอมรับตอบรับสูงและมีเสน่ห์ดึงดูด ไม่ว่ายังไงก็ต้องเข้าหา ถูกผิดก็ต้องเข้าหา เคสที่หนึ่ง เคสที่สองมันสามารถหมายถึงการที่เรากำลังคุยคุยกับเขาอยู่นี่แหละ แล้วอยู่ดีเราก็มาได้รับรู้ว่า เอาจริงๆไม่โสด เปิดตัวซะงั้น เปิดตัวคนอีกคนหนึ่งในความสัมพันธ์ อันนี้เคสที่สอง นะคะ แต่ให้เปอร์เซ็นต์ไม่เยอะนะ ให้ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ พอ แต่ส่วนใหญ่คิดว่าน่าจะเป็นเวอร์ชั่นที่เรามีความรู้สึกว่าเราได้มีโอกาสเจอใครสักคนหนึ่งที่ค่อนข้างเก่งโดดเด่นและค่อนข้างเรารู้สึกว่าแบบโกงมาก โกงไงวะพี่เมย์ คุณเคยเจอคนที่เขาค่อนข้างประสบความสำเร็จในชีวิตเหมือนเพื่อนเราที่มันเรียนเก่งแต่มันไม่ค่อยค่อยขยันไหม เคยไหมในห้องเรียนมีไหมคนที่เรียนเก่งแต่ไม่ขยัน คนที่สอบได้อันดับต้นต้นเลขตัวเดียวแต่ไม่ค่อยขยันเฮ้ยสมัยนี้เขายังบอกไอ้นี่กันอยู่ไหมอะ อันดับอะที่หนึ่งที่สองที่สามอะไรเงี้ยยังบอกไหมรุ่นพี่ยังบอกอยู่นะ <laughs> โบราณมากยังมีการบอกอยู่ ซึ่ง เราจะรู้สึกได้เลยว่าคนคนนี้เป็นคนที่อยู่ในเวอร์ชั่นนั้นน่ะเขาดูเป็นคนที่เข้าใจอะไรยากๆได้ง่าย แต่ถ้าตัวเราเราอาจจะต้องอาศัยความพยายามเยอะๆแต่กับคนคนนี้เขารู้สึกเป็นคนที่เข้าใจอะไรได้ง่ายแล้วคุณก็เป็นคนแพ้ทาง คุณไม่ได้แพ้ทางคนหล่อนะพี่รู้สึกแต่คุณแพ้ทางคนเก่ง คนคนนี้มีเสน่ห์ดึงดูดบางอย่าง มันมีออร่าบางอย่างที่ทำให้คุณมีความรู้สึกว่ามันดึงดูดจังเลยอันเนี้ยชนะชนะใจฉันชอบฉันชอบเวอร์ชันนี้คนนี้มันได้ แล้วทำให้เรามีความรู้สึกเราอยากพูดคุยอยากสื่อสารกับเขาตลอดเวอร์ชันสองอันเนี้ยพี่มีความรู้สึกเขาดูเป็นคนสบายๆ เวลาคุยกับคุณเขาดูมีความเป็นธรรมชาติเขาดู เขาดูเป็นคนที่ไม่พยายามอ่ะ เพราะฉะนั้นพี่ถึงบอกว่าพอเขาดูเป็นคนไม่พยายามการที่เขาไปเจออะไรยากๆหรือการที่ เขาต้องไปทำอะไรที่เรามีความรู้สึกถ้าเป็นเราเราคงทำทำได้ไม่ดีเท่าเขาอ่ะ เขาดันทำไม่ดีและนั่นมันคือจุดที่ดึงดูดคุณ รู้สึกอย่างนั้นนะคะสอง ควีนถ้วยขึ้นมาเนี่ย ควีนไม้ คิงถ้วยในส่วนของเขา ถ้าเขาเป็นคนที่มีคนของตัวเองแล้ว อันนี้ค่อนข้างชัดเจน ในความสัมพันธ์ คนนี้ชอบเรานะ แต่ว่าเขาไม่สามารถที่จะปล่อยคนของเขาไปได้ ความสัมพันธ์ระหว่างเรากับเขามันเลยเป็นความสัมพันธ์แบบคู่รักแบบขาจรอะไรเงี้ย ไม่ได้แบบมาตลอด เจอกันไม่เจอกันอะไรเงี้ยได้นะคะ แต่ถ้าเป็นความสัมพันธ์แบบคนโสด เราโสดเขาโสดเนี่ย คนคนนี้รู้สึกดีนะ แล้วค่อนข้างมีใจให้เราพอสมควรเลยนะคะ ค่อนข้างอยากเข้าหา ค่อนข้างอยากที่จะ ทำงานด้วย รู้สึกมันมีพลังงานดึงดูด มันมีความน่ารัก มันมีความน่าเอ็นดู มันมีความน่าเอาใจใส่ ในขณะที่มันมีความเด็ดขาดอยู่ในทีตรงนั้น เหมือน เหมือนเขาคุยกับคุณแล้วเขารู้ว่า เวอร์ชั่นไหน เวอร์ชั่นไหนที่คุณจะคุยด้วยดีๆ แล้วเวอร์ชั่นไหนที่คุณจะแสดงท่าทีที่ไม่โอเคออกมา หน้าไพ่แบบนี้นะคะ ในเวอร์ชั่นที่ถ้าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเป็นความสัมพันธ์ที่ดีอะ คนคนนี้ชอบ ชอบคุณมากๆเลย และแอบมีความรู้สึกถึงความเข้ากันได้ในตัวตน ของคุณและเขา คุณน่ะเป็นคนที่มีหลายบุคลิก หัวเราะได้ ยิ้มได้ ตลกได้ ดุได้ อะไรเงี้ย รู้สึกเหมือนชีวิตค่อนข้างมีการผจญภัย ในความสัมพันธ์พอสมควร แต่มันไม่ใช่ไบโพล่านะ แต่หมายถึงคนมีแบบ หลายๆ part ไม่ซ้ำซาก ไม่จำเจ ไม่น่าเบื่อ อะไรแบบเนี้ย นะคะ อ่ะ ไปดูกัน การ take action ในความสัมพันธ์ในตอนนี้นะ ชาวธาตุไฟ การ take action ในความสัมพันธ์ในตอนนี้นะคะ ขอไพ่หน่อยนะ Hierophant ควีนไม้ ห้าไม้ World และไพ่แปดดาบ ในหน้าไพ่ ในความสัมพันธ์ในเวลานี้นะคะ มองว่าอยู่ในโหมดของการต้องอาศัยคำว่าพูดคุยกันดีๆ และอยู่พื้นที่ตรงกลาง เพราะว่ามันน่าจะมีปัญหาบางอย่างในความสัมพันธ์บางท่านไปเจอกับปัญหาเราสองสามคนนะมันแก้ไม่ได้หรอก ในเวลานี้ เพราะว่าเขาก็ยังอยู่ในโหมดของ ของการที่ยังรัก ยังอยู่ในความสัมพันธ์ ยังอยู่ อยู่กับคนของเขาอยู่รวมถึงตัวคุณด้วย นะคะ ถ้าคุณเป็นคนที่มีคนของตัวเองอยู่แล้ว ก็ไม่เห็นสภาวะของการที่จะเลิก ปล่อยคนของตัวเองแล้วมาอยู่ในความสัมพันธ์นี้ เพราะว่ามันยังเป็นหน้าไพ่ของคนที่ยังถูกล้อมไว้ด้วยเรื่องราวที่ไม่เป็นใจอยู่ นะคะ เคสที่หนึ่ง เคสที่สอง ถ้าความสัมพันธ์นี้คือเรื่องราวของคนโสด ก็ยังได้พูดคุยได้เจรจาได้สื่อสารกัน แต่ยังอยู่บนพื้นฐานของคนที่เป็นคนคุย เป็นคนทำงานด้วยกัน นะคะ หรือเป็นคนที่ถ้าคบกันก็ใส่ใจแต่เรื่องของงานมากกว่าเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ของคนทั้งคู่ มองแบบนี้นะ เพราะว่ามันมันยังไม่ใช่หน้าไพ่ที่ปลอดโปร่งเต็มที่ยังสามารถมีความไฟยังสามารถมีความหงุดหงิดในความสัมพันธ์ได้ ค่ะ โอเค สิ่งที่จะทำให้ความสัมพันธ์นี้มันแย่ลงคืออะไรอะจ๊ะ ขอไพ่หน่อย Wheel of Fortune เหรอ จะเรียกว่าโชคชะตาก็ได้นะ สิ่งที่มันเกิดขึ้นโดยที่คุณไม่ได้อยากให้มันเกิดแต่มันเกิดขึ้นแล้ว สอง สภาวะความไม่แน่ไม่นอน ได้ Wheel of Fortune สิบถ้วยค่ะ แปดเหรียญ สามถ้วย แล้วก็เป็นไพ่สี่ถ้วย นั่นแหละ ความไม่สนใจซึ่งกันและกัน หนึ่ง สิ่งที่ทำให้ความสัมพันธ์นี้แย่ลงได้คือสนใจ คน คนคนนึงมีครอบครัวของตัวเองไปแล้ว อ่ะ อันนี้แย่ลงได้ เคสที่สองคือ ถ้าไม่ใช่ความสัมพันธ์แบบเราสองสามคน คือสภาวะการสนใจแต่ตัวเองแต่ไม่สนใจคนรักกัน สนใจแต่เรื่องงาน สนใจแต่เรื่องธุระส่วนตัว สนใจแต่เพื่อน สนใจแต่การ สนใจแต่งานนอกบ้าน สนใจแต่วงวานข้างนอก สนใจแต่สหัชชะ ไม่สนใจปัตตนิ คืออะไร สหัชชะคือสังคมสิ่งแวดล้อมเพื่อนญาติมิตร คนใกล้ตัวคนที่อยู่วงข้างนอก อะไรเงี้ย ลูกคงลูกค้าอะไรว่าไป แต่ปัตตนิคือคู่ครอง แต่เขาไม่สนใจคู่ ความไม่เอาใจใส่ซึ่งกันและกัน การสนใจแต่งาน อาจจะเป็นตัวคุณก็ได้ ที่ในเวลานี้คุณอาจจะสนใจแต่งานหาแต่เงินนู่นนี่นั่น เราไม่สนใจคู่ ก็จะทำให้ความสัมพันธ์นี้มันแย่ลง แปดเหรียญบางทีมันสามารถหมายถึงการชวนกันไปทำอะไรบางอย่าง ที่คิดว่ามันน่าจะดีในอนาคต แต่ มันสามารถทำให้ความสัมพันธ์นี้แย่ลงได้ เพราะว่าบางที สิ่งที่ชวนไปทำมันอาจจะยังไม่เหมาะ ในเวลานี้ เช่นการลงทุน อืม อะไรเงี้ย เป็นต้น จ้ะ โอเค แต่หลังๆเหมือนมีคนติดเพื่อน เหมือนมีคนติดปาร์ตี้เหมือนกันนะ แล้วปล่อยให้อีกคนนึงอยู่แบบเหงาๆอะไรเงี้ย ก็ ก็เป็นได้ แนวโน้มความสัมพันธ์ในช่วงระยะเวลาอันใกล้ของชาวธาตุไฟนะคะ Justice สิบเหรียญ ห้าดาบ แฮงแมน สามเหรียญ เดวิล ในหน้าไพ่ ถ้าเป็นในโหมดของของความสัมพันธ์แบบเขามีคนของตัวเองอยู่แล้วอะไรเงี้ย มันจะมีสภาวะที่เขาก็อยู่ตรงนั้นแหละ เราก็ยังต้องเจอเขาเพื่อทำงานกับเขาพูดคุยกับเขานะ แต่ว่าเราจะยังไม่ได้เขา <laughs> ความสัมพันธ์นี้จะยังไม่ success ยังไม่ประสบความสำเร็จ นะ ถ้าเป็นความสัมพันธ์แบบเราสองสามคนยังคงเป็นอะไรที่เรียกว่าอยู่ในกฎอยู่ในระเบียบอยู่ในกรอบอยู่ นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเลือกที่จะถอยออกมาห่างออกมาไม่แปลก เพราะว่า ใดๆก็ตามที่มันมาในเวลาที่ผิดที่ผิดเวลามันคือไม่โอเคแหละง่ายๆนะคะ เคสที่สองในความสัมพันธ์แบบโสดกับโสด จากที่เห็น ยังอยู่ในโหมดของคนที่ไม่พร้อมในการเริ่มต้นทั้งคู่ เพราะมีความรู้สึกว่าถ้าก้าวเข้ามาอยู่ในความสัมพันธ์หรือมีการคอมมิตเมนต์เมื่อไหร่มันคือจะมีสภาวะล้ำเส้นและการก้าวก่าย เข้ามาบริหารจัดการชีวิต ในคนทั้งคู่ เพราะฉะนั้นมีคนหนึ่งที่มีความรู้สึกว่าไม่ฉันยังไม่พร้อมฉันยังไม่อยากมีชีวิตคู่ฉันยังไม่อยากคอมมิตเมนต์เพราะว่า ฉันก็ยังไม่พร้อมจะแชร์เรื่องราวส่วนตัวหรือปัญหาหรืออะไรกับใครทั้งนั้นอะไรแบบนี้ได้ด้วย อืม มันต่างหยิบยื่นพลังงานที่ไม่โอเคให้กันด้วย เพราะฉะนั้น เมื่อต่างคนต่างรู้มันมีพลังงานไม่โอเค หรือมันมีความที่อยากที่จะอีกคนหนึ่งทำตามอีกคนหนึ่งมากๆ การอยู่ห่างกันไปก่อนน่าจะเป็นน่าจะเป็นสิ่งที่ดีกว่า แต่เห็นอยู่อย่างนึงนะ มีคนที่เหมือนแบบพยายามที่จะตัดสินใจเหมือนแบบอยากที่จะเดินออกมาจากความสัมพันธ์ถ้ามันไม่โอเคอะไรเงี้ย แต่อาจจะติดค้างอยู่ในเวลานี้ก็ได้ว่าแบบเฮ้ยเรายังทำงานไม่เสร็จมีโปรเจกต์สืบเนื่องกันอยู่อะไรเงี้ยเราก็ยังต้องเจอกันก็จะนอยๆในระดับหนึ่งนะ ไพ่แนะนำนะคะชาวธาตุไฟ ไม่รู้หน้าไพ่ใครมันไม่อ่อนโยน มีไพ่อารมณ์ดี มีไพ่กินเด็ก <laughs> บางท่านอยู่ห่างกันเนาะ มีไพ่ทำใจ ถ้าความสัมพันธ์มันไม่โอเคก็ต้องเนาะ อยู่ในโหมดทำใจแล้วมูฟแล้วห่างออกมา ไพ่ของหาย สติอยู่กับเนื้อกับตัวนะคะเรามาระวังของหายหรือบางทีมันอาจจะหมายถึงบางท่านที่มีความรู้สึกเหมือน เนี่ยไพ่การงานทีมเวิร์กตื่นเต้นจัง อืม ถ้ายังมีโปรเจกต์หรือต้องทำงานอะไรร่วมกันน่ะ บางคนอาจจะมีความรู้สึกว่าด้วยความที่ความรักความสัมพันธ์มันมีปัญหาเราไม่อยากอยู่ตรงนี้แล้วอะไรเงี้ย เหมือนไพ่อยากจะขึ้นมาบอกเหมือนกันนะว่าในความสัมพันธ์ในคนที่ทำงานด้วยกัน หรือมีเหตุที่เชื่อมโยงกันด้วยเรื่องหน้าที่การงานของคุณหน้าที่การงานของเขาอะไรเงี้ยด้วยอาชีพ อะไรเงี้ยมันคือการที่อาจจะต้องอาศัยคำว่าความเป็นมืออาชีพรับผิดชอบให้จบรับผิดชอบเรื่องหน้าที่การงานรับผิดชอบโปรเจกต์รับผิดชอบอะไรให้จบก่อนนะคะ แล้วหลังจากนั้นถ้าจะถ้าจะปล่อยถ้าจะแยกพี่ว่าก็โอเค ดีกว่าแบบทิ้งไปเฉยๆหายไปเฉยๆเพราะว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องของความสัมพันธ์ของคนสองคนแต่มันคือกระทบกระเทือนกับ part อื่นๆในชีวิตด้วยอะไรเงี้ย เนาะ อืม ถ้าได้มีโอกาสเจอความรักความสัมพันธ์ใหม่ๆความรักความสัมพันธ์ที่ดีอะ หรือในหรือในการพูดคุยกับคนคนนี้พี่ว่าคุณน่าจะอยู่ในโหมดใจเต้นน่ะซึ่งคุณไม่ได้ใจเต้นแบบนี้มานานแล้วนะ <laughs> ยังหายใจพี่เมย์ทำไมใจไม่เต้น มันจะมีฟีลลิ่งของความตื่นเต้นที่คุณมีความรู้สึกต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 ึก แค่จังหวะที่คุณจะไปเจอหน้าเขาหรือจังหวะที่จะยกหูโทรศัพท์ไม่ใช่คำว่ายกหูโทรศัพท์จังหวะที่จะกดโทรศัพท์คุยกับเขาหรืออะไรเงี้ยรับสายเขาอะไรเงี้ย มันจะอยู่ในสภาวะของคนที่ไม่ปกติ ตื่นเต้น มันจะเป็นอย่างนั้น อ่ะประมาณนี้ล่ะค่ะชาวธาตุไฟ นะคะยังเห็นสภาวะความยืดเยื้ออยู่ตรงนี้ นะเอาใจช่วยขอให้มันแบบได้ดาวทำมุมหรืออะไรที่มันเสถียรมากกว่านี้สักทีแล้วมันก็จะโอเคนะจบไปแล้วค่ะสำหรับดวง ความรักครึ่งเดือนแรกนะคะพฤศจิกายนของธาตุไฟนะขอบคุณทุกท่านมากๆค่ะที่ผ่านเข้ามารับชมคลิปกันขอบคุณสำหรับการกดติดตามด้วยนะคะ subscribe like comment อย่าลืมกดกระดิ่งค่ะพี่ลงคลิปที่ดูก่อนใครวันนี้ไปก่อนนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ